แล้วก็มาต่อกันเลยนะครับกับเกม Lagoon Lounge อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด กับผม PP_Sannel คือจากคลิปก่อนนะตัวเรานะเออ ถือว่าโดนโซสเกะเรียกว่า เออ มานอนด้วยกันหน่อยได้ไหมขอร้องแบบนั้นเราก็เออไม่รังเกียจแต่แอบว่าอยากอยากอยู่แล้ว ก็ไม่มีอะไรมากนะก็แค่แบบคุยเรื่องต่างๆเกี่ยวกับเอออดีตของอ่าโซสเกะว่าเป็นยังไงตั้งแต่ช่วงวัยเด็กมต้นอะไรประมาณนั้นจนถึงมปลายว่าเกิดอะไรขึ้น ถ้าใครชอบนะก็กลับไปดูคลิปก่อนได้เลย ซึ่งก่อนจะเริ่มคลิปนี้ผมก็อยากบอกว่านี่นะน่าจะเป็น อี พี สุดท้ายของซีรีส์เกม Lagoon Lounge แล้วนะครับที่ผมแคสอยู่นะ ถ้าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั้นเราก็มาเริ่มคลิปกันได้เลย วันรุ่งขึ้นที่ลานน้ำพุ โทษทีนะที่จู่ๆก็เรียกออกมาน่ะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกอะไรหรอกครับ เออ แล้วรุ่นพี่โซสเกะล่ะคะ อืมน้องยูริออกไปทำงานแล้ว มีธุระอะไรหรือเปล่า ฉันตั้งใจจะให้นี่เป็นการขอโทษนะคะ ในมือของยูริกำลังถือถุงหิ้วอยู่ มีพวกขนมหรืออะไรใส่อยู่กันนะ กันนะ เออ แล้วคิดเหตุผลที่จะให้มาแล้วหรือยังล่ะ เออ ฝากฉันไปให้เอาไหมล่ะ ละรบกวนด้วยค่ะ ทำไมต้องเอาไอ้นั่นไปให้หมอนั่นด้วยล่ะ เดี๋ยวฉันสรุปให้นายฟังหลังจากนี้เองนะโก ผมรับถุงหิ้วจากยูริแล้วก็วางมันลงบนพื้น <laughs> ทิ้งบนพื้นนะ เอาละ เรื่องน้ำพุที่ทำให้คำขอเป็นจริงนี่นะ เอ๊ะ เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกโก ทั้งยูจิโร่คุงทั้งยูริเขารู้เรื่องกันหมดแล้วล่ะ ว่าไงนะ ยูริ เมื่อวานนี้ฉันลืมถามไป เธอไปรู้เรื่องน้ำพุนี่มาจากไหนเหรอ อืม นั่นสิ น้องไปรู้มาจากไหน เออ พอดีฉันเผลอไปแอบฟังเรื่องที่คุโกะซังกับรุ่นพี่โกคุยกันเข้านะคะ ฮะ หา ว่าแล้วเชียว เป็นแบบนี้นี่เอง มิน่าแหละ ก็คิดๆอยู่ว่าเหมือนมีใครอยู่ คือมันจะมี อี พี ไม่รู้สิ อี พี ที่เท่าไหร่นี่แหละ ที่ เออ ตัวโกกับคุโกะมานั่งคุยกันเรื่องน้ำพุแล้ว คุโกะเอะใจว่าเหมือนกับว่ามีใครแอบฟังอยู่ ที่แท้ก็น่าจะเป็นน้องยูรินี่แหละที่แอบฟัง นะ นายเนี่ย ถ้ารู้ว่ามีคนอยู่ก็ช่วยบอกกันหน่อยสิ ฉันก็บอกไปแล้วนี่นา แต่ว่าเท่าที่เรา เท่านี้เราก็รู้แล้วนี่ว่าต่อให้จะเก็บเรื่องสำคัญเป็นความลับแค่ไหน มันก็ไม่มีอะไรรับประกันได้ว่าความมันจะไม่แตกร้อยเปอร์เซ็นต์นี่นา อืม เพราะงั้น มีทางเดียวคือต้องตัดไฟแต่ต้นลมเท่านั้น ทำยังไงล่ะนะ เออ จะทำยังไงล่ะ ง่ายมาก ฉันหยิบเหรียญหนึ่งร้อยเยนที่เขียนชื่อของตัวเองเอาไว้ออกมาจากกระเป๋า แล้วโยนมันลงไปในน้ำพุอย่างรวดเร็ว เฮ้ เฮ้ย ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเทพเจ้าหรือปีศาจสถิตอยู่ที่นี่ แต่คิดว่านี่คงจะเป็นคำขอสุดท้ายแล้วล่ะ ตั้งใจฟังให้ดี จงทำลายตัวเองไปซะ ไม่ให้ใครได้ใช้เจ้าอีกต่อไป ผมแต่งเติมนะ อะอะ อะไรกัน เหรียญหนึ่งร้อยเยนที่โยนออกไปค่อยๆจมดิ่งลงสู่ก้นบ่อ ขณะเดียวกันที่มันจมหายลับไป ลวดลายแกะสลักของรูปดอกกุหลาบที่เกิดก็เกิดรอยร้าว มันกระเทาะหลุดออกและร่วงหล่นลงไปในบ่อ น้ำจากท่อจ่ายน้ำเองก็หยุดไหลพอดี น้ำที่เหลืออยู่ในบ่อเองก็ไหลลงท่อระบายน้ำไปอย่างรวดเร็ว ปริมาณน้ำในบ่อน้ำพุนั้นค่อยๆลดลงขณะที่มองดูจนกระทั่งมันว่างเปล่าลงภายในพริบตา น น้ำพุมันแห้งไปแล้ว โกให้พูดอะไรนะ จะ จะดีเหรอคะ ไม่ใช่ว่าคำขอจะทำให้ใครบางคนเคราะห์ร้ายเป็นการแลกเปลี่ยนหรอคะ น้ำพุมันพังไปแล้ว คิดว่าคงไม่ต้องไปคิดเรื่องราคาที่ต้องจ่ายอะไรนั่นแล้วล่ะ หืม ได้ยังไงเหรอ ต่อให้ไม่เป็นเช่นนั้น สำหรับชาวบ้านเอง นอกจากพวกเขาจะต้องสูญเสียน้ำพุที่เป็นดั่งสัญลักษณ์สำคัญของหมู่บ้านไปแล้ว ก็ยังจะไม่มีใครสามารถขอพรได้อีกแล้วล่ะ เดี๋ยว ไม่ค่อยเข้าใจแฮะ ฉันคิดว่านี่ก็เกินพอสำหรับราคาที่ต้องจ่ายแล้วนะ หมายความว่ายังไงนะ หมายความว่าสิ่งที่ต้องจ่ายนั่นคือชาวบ้านนั้นสูญเสียน้ำพุไปอย่างนั้นเหรอ หมายความว่ายังไงคะ หมายความว่าถ้าเกิดขอพรให้ใครบางคนเสียหายตั้งแต่แรก อ๋อเสียหายนะตั้งแต่แรก ก็อาจจะเป็นการควบคุมราคาที่ต้องจ่ายในระดับหนึ่งยังไงล่ะ งงแงไม่ได้ขอพรเพื่อตัวเอง อ๋ออ๋อ อย่างนั้นเองเหรอคะ เดี๋ยวน้อง น้องเข้าใจยังไง ยังไงล่ะเนี่ย อธิบายให้หน่อยสิ ถึงจะไม่ดีต่อชาวบ้าน แต่ถ้าไม่ทำแบบนี้ เรื่องก็คงไม่มีวันจบ อืม หรือว่าเอาเข้าจริงนะที่พี่คิดคือความหมายของคุโกะจะบอกว่า เออ ถ้าหากว่าทำให้ได้รับผลเสียหายก่อนนั่นน่ะ น่าจะควบคุมราคาที่ต้องจ่ายได้อะไรประมาณนั้น อาจจะสื่อว่าเออชาวบ้านก็ต้องเสียสิ่งที่สำคัญไปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับคำขอนั้น ประมาณนั้นนะ เราไม่มีทางรู้เลยว่าเมื่อไหร่จะมีใครที่ไหนใช้น้ำพุแห่งนี้อีก ในการแก้ปัญหาด้วยพื้นฐานแล้วก็มีแต่จะต้องทำให้น้ำพุใช้การไม่ได้อีกเท่านั้น ถ้าเกิดไปได้สวยมันก็น่าจะกลับมาเป็นน้ำพุปกติแล้วล่ะ ผม ผมอยากจะลองทดสอบดูครับ คราวนี้ยูจิโร่คุงหยิบเหรียญหนึ่งร้อยเยนออกมาจากกระเป๋า บนเหรียญนั้นมีชื่อของเขาเขียนไว้อยู่ก็แล้วราวกับว่าเป็นเรื่องปกติ ทำไมนายถึงพกของแบบนี้แบบนั้นติดตัวไปไหนต่อไหนด้วยล่ะ อะ บังเอิญนะครับ น นาย จะมาใช้น้ำพุนี่ล่ะสิท่า <laughs> นายกะจะมาใช้น้ำพุนี้ล่ะสิท่าเหรอ พูดเองเว้ย เออ ละสิ เอาเถอะ พอดีเลย ยูจิโร่คุง ลองทดสอบดูไหมล่ะ ดูได้ไหม รับทราบครับ งั้นจะโยนแหละนะครับ เอาเป็นคำขอเล็กๆไว้ก่อนนะ เผื่อกรณีมันเป็นจริงขึ้นมา เรื่องนั้นน่ะรู้อยู่แล้วครับ เหรียญหนึ่งร้อยเยนที่ยูจิโร่คุงโยนออกไปตกลงไปในบ่อน้ำพุอันเหือดแห้ง อันแห้งเหือด เอาล่ะนะ ขอร้องล่ะ ช่วยรักษาแผลไฟลวก อ๋อ ให้โก ให้ลูกพี่โก ในทันทีด้วยเถิด ให้ลูกพี่โก นี่ นี่ นี่นาย ยูจิโร่คุง อืม เป็นยังไงบ้างโก ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเป็นพิเศษนะ งั้นเหรอครับ อืม อ่ะอ่า เอาเป็นว่า เท่านี้เราก็รู้แล้วสินะ ว่าน้ำพุมันใช้การไม่ได้แล้ว ทีนี้ก็ปิดไปหนึ่งคดีแล้วสินะ ยังไม่หายข้องใจเลยนะครับเนี่ย เออ มีอะไรเหรอยูริ เหรียญหนึ่งร้อยเยนตรงก้นบ่อนั่น เนี่ยค่ะ ฮะ เอ๊ะ เอ๋ เหรียญจำนวนหนึ่งตกอยู่ภายในก้นบ่อน้ำพุอันแห้งเหือด เหรียญเหล่านั้นน่ะเป็นเหรียญหนึ่งร้อยเยนที่มีชื่อเขียนเอาไว้และถูกโยนลงมาเพื่อทำให้คำขอกลายเป็นจริง ในบรรดาชื่อเหล่านั้น มีชื่อชื่อหนึ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เขียนเอาไว้ ปะปนอยู่กับเหรียญที่พวกเราเพิ่งโยนลงไปด้วย เฮ้ยเฮ้ย มันเป็นเหรียญหนึ่งร้อยเยนที่มีชื่อของโซสึเกะเขียนอยู่ โอ้เดี๋ยวโซสึเกะขออะไรล่ะ คืคืนนั้นเอง เฮ้ย เหนื่อยหน่อยนะโซสึเกะ หลังจากกลับมาจากทำงานโซสึเกะก็ล้มตัวลงบนโซฟาอย่างหมดแรง วันนี้เป็นเวรทำอาหารเย็นของผม แต่พอมองดูโซสึเกะแล้ว เขาก็ทำท่าจะหลับไปทั้งๆแบบนั้นเลย จะว่าไปเรื่องน้ำพุนั่นนะ ฮะอ๋อ ดูท่านายคงจะได้ไป เออจะไปได้ยินมาจากโกแล้วล่ะสินะ น้ำพุนั่นน่ะ วันนี้ฉันไปทำให้มันใช้การไม่ได้มาละ <chuckles> พูดไปยังภาคภูมิใจเลยนะ ผมเล่าเรื่องที่ทำไปเมื่อช่วงกลางวันให้โซสึเกะฟังทั้งหมด อ๋อ งั้นเองเหรอ อืม อืม แบบนั้นแหละดีแล้ว มีอะไรเหรอ ทำหน้าตาเคร่งเครียดเชียว นายเองก็ใช้น้ำพุนั่นเหมือนกันใช่ไหม ฮะ มันมีเหรียญหนึ่งร้อยเยนที่เขียนชื่อของนายตกอยู่ก้นบ่อน่ะ เฮ้มีสีหน้าเปลี่ยนให้ นายขออะไรไปเหรอ อืม ไม่ตอบด้วยแฮะ นายรู้เรื่องกลไกของน้ำพุดีนี่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ อ่า คำขออะไรที่นายอยากให้เป็นจริงถึงขั้นแลกกับโชคร้ายของคนอื่นเนี่ย ตอนนั้นฉันยังไม่รู้หรอกนะ ว่ามันจะทำให้ใครบางคนเคราะห์ร้ายเป็นการแลกเปลี่ยน ก็รู้อยู่แล้วล่ะว่ามันน่ะไม่น่าไว้วางใจ แต่ตอนนั้นฉันคิดว่าถ้าแค่นิดเดียวก็คงไม่เป็นไรละนะ เออ อันที่จริง ฉันมีเรื่องอยากจะต้องขอโทษนายอยู่ด้วย ขอโทษเรื่องอะไร ฉันเหรอ อะไรล่ะ วันถัดมาหลังจากที่ฉันรู้ว่าน้ำพุมันใช้การได้ผล จากเรื่องยักษ์แห่งฮารุสุ ฉันก็ไปขอพรกับน้ำพุนั่นมานะ อื ฉันขอไปว่า อยากพบกับคุโกะอีกครั้งหนึ่งนะ อือ เออ พบตัวเราเหรอ เพราะงั้นทั้งหมดนี้ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะฉันเอง จริงสิ ตอนนี้พอมาลองคิดๆดู ช่วงที่ผมตกงาน หรือว่าเพราะสิ่งที่ เอ่อ โซสุเกะขอหรือเปล่าที่ทำให้คุโกะนั้น เอ่อ อาจจะอะไรนะ ป่วยจนต้องพักงานอะไรประมาณนั้น มันเหมือนกับว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนที่จะต้องได้รับอะไรประมาณนั้น ช่วงที่ผมตกงาน มันก็เป็นช่วงที่ยักษ์แห่งฮารุสุปรากฏตัวออกมาในทีวีพอดี ทั้งเรื่องที่ผมจำสถานที่ที่โซสเกะย้ายมาได้อย่างเหมาะพอเหมาะพอดี เรื่องนี้เองก็พูดอีกอย่างก็คือ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะโซสเกะใช้น้ำพุอย่างนั้นเองเหรอ ขอโทษนะ อืม คงไม่ใช่เรื่องที่จะยกโทษให้ได้ ถึงแม้จะขอโทษแล้วก็ตาม แต่ยังไงก็ขอโทษด้วยนะ อืม โอเค ฉันยกโทษให้ เอ๊ะ อย่าไปใส่ใจกับมันขนาดนั้นเลย โซสุเกะ เรื่องที่ฉันตกงานน่ะ ป่านนี้แล้ว มันไม่มีอะไรมีค่าพอที่จะต้องมากังวลแล้วล่ะ เออ ไม่สิ ง่ายๆแบบนั้นเลยเหรอ อืม งานนั่นน่ะ ไม่ว่ายังไงมันก็ไปรอดไม่ได้ไกลนักหรอก ฉันเริ่มรู้สึกถึงขีดจำกัดมาก่อนหน้านั้นแล้วนานแล้วล่ะ แถมโซสึเกะเองก็ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไรสักหน่อยไม่ใช่เหรอ อย่าว่าแต่แบบนั้นเลย นายเองก็อุตส่าห์นึกอยากจะเจอฉัน ต่อให้ตอนนี้เวลาจะผ่านมาสิบปีแล้วก็ตาม ฉันจะกล่าวโทษอะไรนายได้ล่ะ อืม ฉันน่ะต้องขอบคุณนายซะด้วยซ้ำไปโซสเกะ เอ๋ ฉันดีใจนะ ที่ได้มาที่หมู่บ้านแห่งนี้ ดีใจจริงๆที่ได้พบกับนายกับทุกๆคนเลย อืม ตอนนี้ ฉันน่ะรู้ตัวแล้วว่าตัวเองตกงาน แต่ตอนนั้นฉันก็คิดว่าคงไปต่อไม่ไหวแล้วล่ะ แต่พอมาตอนนี้ฉันไม่ได้คิดเลยสักนิดว่ามันจะเป็นข้อร้ายนะ ฉันไม่ได้ไปโก ฉันไม่ได้โกหกนะ มันเป็นความรู้สึกจริงๆจากใจฉันเลย เพราะงั้น ฉัน นายอย่าไปคิดเลยว่าตัวเองทำเรื่องไม่ดีลงไป อืม ฉันไม่ได้ใส่ใจกับมันแล้ว นายเองก็ไม่ต้องทำอะไร นายก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ดีด้วย น้ำพุเองก็ใช้การไม่ได้แล้ว ไม่มีอะไรต้องกังวล ใช่ไหมล่ะ อืม อื้อฮือ ยิ้มขึ้นมา อา ขอบใจนะคุโกะ อืม เอาล่ะ นายไปเข้านอนเถอะ ดูท่านายคงจะเหนื่อยจากงานด้วย แถมพรุ่งนี้ยังต้องตื่นเช้าอีกใช่ไหมล่ะ เออ เอางั้นก็ได้ เดี๋ยวฉันจะออกไปรับลมกลางคืนข้างนอกสักหน่อยนะ เข้าใจแล้ว ว่าฝันดีนะคุโกะ ฝันดี อ้าวใกล้จะจบแล้วนะ ผมออกมาที่ลานกว้างมานั่งอยู่ข้างๆน้ำพุโดยลำพัง กำลังแหงนหน้ามองท้องฟ้า ยามราตรีอยู่ คิดๆไปแล้ว ช่วงนี้ผมยังใช้ชีวิตอยู่ที่เมือง แถบ แทบจะไม่มีโอกาสได้มองท้องฟ้ายามราตรีแบบนี้เลย ในสภาพแวดล้อม ที่แค่มองขึ้นไปก็เห็นแค่ดวงดาวแบบนั้น เออ แบบนี้ มันเป็นสิ่งที่เลอค่ายิ่งอย่างยิ่งเลยไม่ใช่เหรอ เออ อยากคุยกับ เฮ้ คุยกับใคร อยากคุยกับใครสักคนจัง อืม ว่าแต่คุยกับใครดีล่ะ เออ โอ เดี๋ยว ตัวเลือกอะไรเนี่ย เรียกซาสึเกะมา เรียกโก เรียกยูจิโร่คุง เรียกฮาราชิ อ้อ คุยกับใครดีอะ อืม ไม่รู้แฮะ บางทีอาจจะได้ทำพาร์ทแยกของส่วนนี้นะ อืม งั้นเอาเป็นว่าคุยกับยูจิโร่คุงก็แล้วกัน <laughs> ไงยูจิโร่คุง สวัสดีครับ เออ ขนเธอดูเปียกๆนะ ผมเพิ่งจะอาบน้ำมานะ งั้นเองเหรอ โทษทีนะที่เรียกออกมานะ ไม่เป็นไรหรอกครับ จะได้ดูดาวจากน้ำร้อนพอดีฮะ อ๋อ ไม่ใช่ ขอโทษ ขอโทษ ไม่เป็นไรหรอกครับ จะได้คูลดาวน์ <laughs> คูลดาวน์อีกนะ จากน้ำร้อนพอดีเลยครับ แล้วมีธุระอะไรเหรอครับ เปล่า ไม่ใช่ธุระอะไรเป็นพิเศษหรอก พอดีคิดว่าอยากจะคุยกับยูจิโร่คุงน่ะ งั้นเหรอครับ ก็งั้นก็ตามสบายเลย ทั้งเมื่อวานทั้งวันนี้เรื่องที่เกิดขึ้นมันตั้งมากมายเลย เธอว่าไงบ้างล่ะ ใจเย็นลงแล้วหรือยัง โอ้ เครียดแฮะ เอาจริงๆผมแอบช็อกมากๆเลยครับ แต่ว่าเรื่องนี้มันก็ไม่ใช่ไม่มีใครผิด ทุกคนต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเอง เพราะงั้นผมถึงได้ไปอาบน้ำให้ร่างกายมันสดชื่นเพื่อจะได้เปลี่ยนอารมณ์ใหม่แล้วนี่นา นี่ไง แหมสมกับเป็นยูจิโร่คุงเลย คุโกะซังล่ะ โอเคหรือเปล่าครับ เรื่องระหว่างคุณกับรุ่นพี่โซสึเกะนะ เออ ไม่เป็นไรแล้วล่ะ จากนี้ไป ฉันก็จะอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้ต่อไปล่ะ อืม เหมือนกับว่าจะรู้ จักกับโซสึเกะ เออ ไม่ใช่สิ กับจูจิโร่มากขึ้นอะไรนะ น่าจะเป็น epilogue สุดท้าย แบบนั้นก็เยี่ยมไปเลยสินะครับ ตั้งแต่คุโกะซังมาที่นี่ แบบว่าทั้งรุ่นพี่โซสึเกะ รุ่นพี่โกเขาก็ดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะครับ งะ งั้นเหรอ ผมคิดว่าเรื่องที่พวกคุณอายุเท่ากันเองก็มีส่วน แต่ตอนที่พวกเขาอยู่กับคุโกะซังแล้ว ทั้งรุ่นพี่โซสึเกะ ทั้งรุ่นพี่โกเขาดูสนุกสนานดีนะครับ ยูจิโร่คุง มันทำให้เธอรู้สึกเหงานิดหน่อยหรือเปล่า เอ๊ะ เอ๊ะ ปะ เปล่า ไม่ใช่แบบนั้นหรอกครับ อืม ก็นิดหน่อยแหละ <chuckles> แต่บอกมัน แห ทั้งโซสึเกะทั้งโกเอง เขาเห็นยูจิโร่คุงเป็นรุ่นน้องคนสำคัญมากๆเลยนะ พวกเธอทั้งสามคนน่ะ มีความผูกพันกัน ตรงที่ที่มีบ้านเกิดเดียวกัน ฉันคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษนะ ฉันต่างหากล่ะ ที่บางทีก็อาจจะรู้สึกเหงาขึ้นมาบ้าง เอ๊ะ งั้นเหรอครับ ก็ฉันเพิ่งจะมาที่นี่ได้ไม่นาน แถมยังไม่ใช่คนท้องถิ่นด้วยสินะ นะสิ <chuckles> คุโกะซังแอบเองก็เป็นพวกเดียวกับเราแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะผู้ที่อยู่อาศัยหมู่บ้านฮารุสุ จะเรียกตัวเองว่าเป็นคนท้องถิ่นเลยก็ยังได้ ยูจิโร่คุง ผมต้องพึ่งพาอาศัยคุณ แล้วก็อยากให้คุณพึ่งพาอาศัยผมด้วย เพราะงั้นอย่าคิดว่าตัวเองเหงาโดดเดี่ยวไปเลยนะครับ ขอบใจนะ ยูจิโร่คุง งั้นก็ช่วยๆกันนะ เพราะเธอเองก็เป็นเพื่อนของเราด้วยเหมือนกัน ครับ ไป กลับกันเถอะ พรุ่งนี้ต้องมีงานต้องทำซะด้วยสิ นั่นสินะครับ งั้นผมกลับด้วยดีกว่า ถ้างั้นก็ฝันดีนะ ยูจิโร่คุง ใส่กางเกงตัวเดียวนอนจนเป็นหวัดอีกล่ะ ไม่เป็นไรหรอกครับ ฝันดีนะครับคุโกะซัง <laughs> เอ๊ะ เพื่อนงั้นเหรอ เฮ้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 ของแกคืออะไรหืมส่งท้ายหรอก และแล้วความวุ่นวายเกี่ยวกับน้ำพุของหมู่บ้านก็จบลงอย่างสงบ ต้องมีคนมามากมายเจ็บปวดเสียใจคร่ำครวญบางคนจริงกับกิเลสและความอยากรู้อยากเห็น อ่านไม่ทันขอโทษ แต่ถ้าให้พูดในมุมมองของผมแล้วก็มีอยู่ การมีอยู่ของน้ำพุนั้นไม่ได้ มีแต่เรื่องดีๆหรอกนะอะไรต่างไม่มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นเสมอไปประมาณนั้นการที่ผมได้มาที่หมู่บ้านแห่งนี้นะ สำหรับผมแล้วมันเป็นโชคดีอย่างไม่ต้องสงสัย อืมเพลง มันเป็นเพราะ คุณที่ น้ำพุนำมามาไม่ต้องสงสัยเลย คุณน้ำพุเหรอ น้ำพุนั่น มันเป็นน้ำพุ มีพิษจริงๆงั้นเหรอ อ๋อ แน่นอนว่า ผมคาใจแต่ก็ไม่ได้คิดจะสืบหาความจริงแต่แรก แต่อย่างใด พอครุ่นคิดแต่สิ่งล้ำค่าผมก็อยากจะพานพบหมู่บ้านแห่งนี้ด้วยแล้วในพานพบ ผมก็คิดได้ว่าสำหรับผมการรู้ความจริงเรื่องน้ำพุมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่แย่หรออ่านไม่ทัน อีกอย่างไม่ว่าจะยังไงน้ำพุแห่งนี้ มันก็ใช้การไม่ได้อีกต่อไป จากนี้ไป ผมอยากจะใช้ชีวิตทุกๆวันโดยไม่ต้องเพิ่มเสียใจอย่างน่าสมเพช อย่างเช่นว่าถ้าตอนนั้นไม่ทำ น้ำพุพังเสียก็คงจะดีประมาณนั้น โอ้กินเครดิตแล้ว อืมก็ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าจบได้สวยอยู่ happy ending มากเลย Lagoon Lounge The Poisoned Fountains จบ อืม เฮ้ยคุณจอร์แดน เอองั้นเดี๋ยวผมจะเออสรุป ให้ฟังนะตามความคิดของผมคือ สำหรับเกมนี้แล้ว Lagoon Lounge The Poisoned Fountain หรือว่าบ่อน้ำพุมีพิษนั่นน่ะ ถือว่า อืมเป็นเกมที่ดีเลยนะในมุมมองของผมทั้งเนื้อเรื่องที่ว่ามีความอะไรนะ mystic มีความลึกลับแล้วก็มีความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครต่างๆแบบว่ามีความดราม่านิดหน่อยอะไรประมาณแต่ก็มีความ comedy อยู่ ก็เลยถือว่าเออเป็นเกม Furry Visual Novel ที่ว่าดีจริงๆเลยเลยนะเกมหนึ่ง ถ้าพูดถึงเรื่องราคาก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยแพงมากนะ ถ้าใครสนใจก็อันนี้คือ เออแนะนำให้ซื้อมาเล่นเลยถ้าใครชอบนะ ส่วนพี่ส่วนตัวพี่นะก็คิดว่าอืม อ่า จะว่าไงดี ถือว่าด้านเนื้อเรื่องนั้นโอเคจริงๆ แล้วก็ที่สำคัญมากคือทางด้านภาษานี่แหละตัวสำคัญเลย ก็คือมีภาษาไทยนี่แหละเลยทำให้รู้เรื่องอ่านเรื่องต่างๆได้เข้าใจเนื้อเรื่องได้ง่ายขึ้น ถ้าเกิดว่า ไม่มีภาษาไทยนี่แล้วก็ยุ่งมากนั่นแหละ มานั่งแปลแบบเอออ้ำๆเออๆอยู่นั้นแหละ ก็เลยแบบโอเคเลย ถึงแม้ว่า อันนี้พูดถึงเรื่องอ่าภาษาไทยนะของเขานะที่เขาแปลนะก็คือ ถึงแม้ว่าบางคำจะดูงงๆแต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่าโอเคเลยไม่ได้ผิดเพี้ยนขนาดนั้นทำให้เราน่ะเข้าใจเนื้อเรื่องได้มากขึ้น แต่ ถ้าพูดถึงเรื่องอื่นแล้วก็นะเรื่องพวกเสียงเพลงประกอบซาวนด์นี่ก็เออฟังเพราะอยู่อะไรประมาณนั้น ตัวละครต่างๆก็ ถือว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองโดยเฉพาะแบบนี้นะทำให้เราแบบเออจำได้แบบตัวละครแบบนี้เป็นอย่างงี้ๆนะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวอะไรประมาณนั้น ถ้างั้น <chuckles> อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเผื่อใครสงสัยว่า เออ ทำไมตัวเลือกต่างๆถึงมีแค่ตัวเลือกเดียว คืออันนี้พี่อยากจะบอกว่า เอาเข้าจริง ถ้าไปลงม็อดเด็กไม่ดีแล้วก็นะ มันจะมีตัวเลือกอีกอย่างหนึ่งขึ้นมา เพื่อให้เราเลือก อันนั้นก็แล้วแต่คนนะ <chuckles> ถ้าฉะนั้นก่อนจะจบคลิปนี้หรือว่าก่อนจะปิดซีรีส์เกมนี้นั้น พี่อยากจะบอกว่าเออต้องขอบคุณทุกๆคนด้วยนะครับที่ติดตาม P PP_Sannel มาตั้งแต่คลิปอ่าแรกของเกมนี้เลยจนมาถึงคลิปสุดท้ายนี้ ถ้าอันนี้ก็อยากจะขอขอบ พระคุณ ขอบคุณจริงๆ ที่เออติดตามชมช่องของผมมานะครับ สำหรับซีรีส์เกมนี้ Lagoon Lounge The Poisonous Poison ก็ต้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันนะครับ ไว้ผมมีเกมสนุกๆอะไรหรือว่า เอ่อ คลิปอะไรที่จะลงก็ ในในอันนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดี